เฉลิมพระชนมพรรษาราชินี ดลดิถีสิริสวัสดิ์นิรัติสัย เฉลิมพระยศปรากฏก้องเกริกไกร เฉลิมพระนาม เฉลิมชัย ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเอกอัครนารีจักรีนาถ คู่บารมีจักรีราชอดิศร ส่งภักดีองค์ภูมินทร์บดินทร ส่งอาทรส่งพิทักษ์วงจักรี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายทรงพลแป้นแก้ว นายอำเภอเมืองลพบุรีพระประสงค์จำนงใดให้สำริด เทพประทานพรสฤษดิ์วิจิตรสมัย จตุรพิธพรดลมงคลชัย สถิตเป็นมิ่งขวัญไทยนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า แพทย์หญิงนุชรินทร์ อักษรดี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชสง่าองค์พระทรงศรีมณีรัตน์ คู่ร่มฉัตรกษัตริย์แคว้นแดนสยาม สุธิดาราชินีที่งดงาม สมพระนามพิมลลักษณ์ไทยภักดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางอรพินจิรพันธ์วานิช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีในวาระเฉลิมพระชนมพรรษา ไทยทั่วล่าขอเทิดองค์พระทรงศรี สิริพร้อมด้วยบุญญาพระบารมี เกษมสุขสวัสดี นิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสายใจเลอวิริยะประภา นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอด ชาวประชาถวายพรพระองค์ท่าน สุขสำราญเบิกบานตามวิถี พระสยามจงดลพ้นภัยรี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ดอกเตอร์อัครเดชจำเดิม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี เฉลิมพระชนมพรรษาราชินี ดลดิถีสิริสวัสดิ์นิรัติสัย เฉลิมพระยศปรากฏก้องเกริกไกล เฉลิมพระนามเฉลิมชัย ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารพร้อมเจ้าหน้าที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ลพบุรี เอกอัครนารีจักรีนาถ คู่บารมีจักรีราชอดิศร ทรงภักดีองค์ภูมินทร์บดินทร ทรงอาทรทรงพิทักษ์วงจักรี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีละโวลพบุรี สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาของข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะรายงานข่าวประจำวันพุธที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ มีรายละเอียดของข่าวที่น่าสนใจหลายข่าวเลยทีเดียวค่ะสักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกในวันนี้ค่ะ กรมรบพิเศษที่หนึ่งจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี กรมรบพิเศษที่หนึ่งค่ายวชิราลงกรณ์พลร่มป่าหวายจังหวัดลพบุรี จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจพร้อมด้วยกำลังพลชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนขุนอาสา ห้าสองสี่ จากกองพันรบพิเศษที่สองกรมรบพิเศษที่หนึ่งค่ายวชิราลงกรณ์ ร่วมกับคณะครูอาจารย์วิทยาลัยอาชีวศึกษาลพบุรีเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมโดยได้ร่วมกันทำความสะอาดบริเวณโดยรอบอาคารสถานศึกษา เก็บขยะตัดหญ้ากวาดถนนตัดแต่งกิ่งไม้และกำจัดวัชพืชเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์รอบวิทยาลัยอาชีวศึกษาลพบุรีตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ให้ทัศนียภาพที่สวยงามเกิดความสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สี่สิบสี่ พรรษา วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี และตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาสิ่งแวดล้อม รวมทั้งเพื่อสร้างความรักความสามัคคีในการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนอีกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนอย่าไป
ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ ยี่สิบเจ็ด รายค่ะ จากในจังหวัด สิบสี่ ราย จากต่างจังหวัด สาม ราย และ จากในพื้นที่กักตัว สิบ ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสมแล้ว สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด รายนะคะ มีผู้ที่รักษาตัวหายและกลับบ้านได้ สิบสอง ราย กำลังรักษาตัวอยู่ที่ สองร้อยเก้า ราย ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ มีผู้เสียชีวิต สาม รายนะคะ รายที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เพศชายอายุ แปดสิบสี่ ปีอยู่ที่หมู่ที่ หก ตำบลโคก ตำบลโก่งธนู อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ปัจจัยเสี่ยงคือความดันและผู้สูงอายุ ผู้เสียชีวิตรายที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เพศชายอายุ สี่สิบหก ปีอยู่หมู่ที่ สอง ตำบลมหาสอน อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ปัจจัยเสี่ยงคือความดันค่ะ ผู้เสียชีวิตรายที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง อายุ หกสิบสาม ปีเป็นเพศชายอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลป่าตาล อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี มีความเสี่ยงคือเบาหวานและความดัน รายละเอียดของผู้เสียชีวิตโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะเป็นผู้ที่มีอายุพอสมควร และในส่วนของการดูแลเว้นระยะห่างทางสังคมให้ความสำคัญกับผู้ที่อยู่ที่บ้าน มาตรการอย่างหนึ่งอย่างใดจะสามารถพาให้ร่างกายของเราและคนที่เรารักห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวที่พี่น้องประชาชนกำลังให้ความสนใจนะคะกับเรื่องของเกิดปัญหาชาวชุมชนหมู่บ้านสวัสดิการกองพลรบพิเศษที่หนึ่งค่ะ ปรากฏว่าจะถูกเทศบาลตำบลโคกตูมหรือรั้วบ้านนะคะหรือรั้วของหมู่บ้านรายละเอียดมาติดตามตรงนี้ค่ะ
เครือถูกต้องโดยพฤตินัย
ค่ะ โดยเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้นำชุมชนพร้อมด้วยตัวแทนชาวบ้านชุมชนหมู่บ้านสวัสดิการกองพลรบพิเศษที่หนึ่งกว่า หนึ่งร้อย คน ได้พากันเดินทางมารวมตัวกันที่บริเวณป้อมยามทางเข้าหมู่บ้าน พร้อมถือป้ายข้อความปัญหาความเดือดร้อน หลังจากที่ทางเทศบาลตำบลโคกตูมได้มีหนังสือแจ้งมาจะเข้ามาทำการรื้อรั้วลวดหนามของชุมชนออกเป็นครั้งที่สองหลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองช่างเทศบาลตำบลโคกตูมได้เข้ามาปิดประกาศแจ้งว่าจะเข้ามาทำการรื้อลวดหนาม แต่ทางชุมชนได้คัดค้านไม่ให้รื้อ และได้ทำหนังสือร้องไปยังศาลปกครองขอให้คุ้มครอง เนื่องจากการดำเนินการดังกล่าวไม่มีความเป็นธรรมกับชุมชนที่เป็นนิติบุคคล และยังสร้างปัญหาและความเดือดร้อนให้กับทางชุมชน ในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ต่อมาศาลปกครองได้มีคำสั่งให้คุ้มครองชั่วคราว ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลโคกตูม จึงได้ยกเลิกในการเข้าไปรื้อถอน ต่อมาในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก หกสิบห้า นายพีรสันโสภา ผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลตำบลโคกตูมได้นำเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองช่างเทศบาลตำบลโคกตูมพร้อมกับหนังสือแจ้งว่าจะเข้ามาทำการรื้อถอนในครั้งที่สองเนื่องจากทางภาคเอกชนรายหนึ่งได้เข้าไปร้องยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าทางผู้บริหาร เทศบาลตำบลโคกตูมไม่ดำเนินการและร้องว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตราที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จึงได้เข้ามาเพื่อที่จะทำการรื้อถอนซึ่งทางภาคเอกชนมีความประสงค์ที่จะเข้ามาทำการก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรรและจะใช้สิ่งสาธารณูปโภคร่วมกับชุมชนทั้งถนนไฟฟ้าประปาท่อระบายน้ำซึ่งทำให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าวเนื่องจากภาคเอกชนที่มาซื้อที่ดินติดด้านหลังของหมู่บ้านและจะมาทำการก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรรเชื่อมต่อของหมู่บ้านชุมชนเดิมเพื่อเชื่อมต่อสิ่งสาธารณูปโภคทั้งการใช้ถนนเป็นทางเดินท่อระบายน้ำและต่อเชื่อมไฟฟ้าประปาที่ชุมชนได้ดำเนินการขอมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยชุมชนเป็นผู้เสียเงินขอขยายเขตทั้งไฟฟ้าประปาตลอดจนท่อระบายน้ำซึ่งปัจจุบันชุมชนมีจำนวน สองร้อยเก้าสิบสาม หลังคาเรือนมีประชากรกว่า หนึ่งพัน คนส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยและข้าราชการบำนาญและที่สำคัญ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านปิดมีถนนเส้นทางเข้าออกเพียงเส้นทางเดียวมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในการเข้าออกหมู่บ้านเพื่อความปลอดภัยของชุมชนทั้งชีวิตและทรัพย์สินของชุมชน ด้านพันตรีกมลธนานทองประธานคณะกรรมการชุมชนบ้านพร้อมด้วยพันเอกบรรจงประคองทรัพย์หนึ่งในคณะกรรมการชุมชนบ้านกล่าวถึงความเป็นมารั้วของชุมชนหมู่บ้านสวัสดิการกองพลรบพิเศษที่หนึ่ง เริ่มดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งชำรุดไม่สามารถใช้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของชุมชนได้ จึงได้สร้างและซ่อมแซมขึ้นมาใหม่เป็นรั้วลวดหนามความยาว สองร้อยเจ็ดสิบแปด เมตรโดยใช้งบประมาณจากกองทุนประชารัฐหมู่บ้าน สองแสนห้าหมื่น บาท หมู่ที่แปดตำบลนิคมสร้างตนเองโดยแยกแบ่งเป็นสามชุมชนคือชุมชนหมู่บ้านกองพลรบพิเศษที่หนึ่งชุมชนหมู่บ้านสวัสดิการมณฑลทหารบกที่สิบสามและชุมชนหมู่แปดสามัคคีในวงเงินงบประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งชาวบ้านจึงคัดค้านไม่ยินยอมให้เทศบาลรื้อถอนเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องทำให้ทางเทศบาลไม่สามารถรื้อถอนรั้วได้ ต่อมาเป็นครั้งที่สองทางเทศบาลตำบลโคกตูมยังได้ปิดประกาศจะทำการรื้อถอนรั้วลวดหนาม ต่อมามีนายสนธยาภัยภูธร ปลัดอำเภอเมืองลพบุรี นายรุตอินเลิศกำนันตำบลโคกตูมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลโคกตูมเดินทางมารับฟังปัญหาซึ่งมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบกว่าสิบนายเข้าสังเกตการพร้อมรับฟังปัญหา นายสนธยาไพภูธร ปลัดอำเภอเมืองลพบุรีได้กล่าวกับชาวบ้านว่า ได้รับมอบหมายจากว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วนายอำเภอเมืองลพบุรีให้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีตำบลโคกตูม ได้มีคำสั่งให้รื้อรั้วลวดหนามที่อยู่กับถนนสาธารณะของหมู่บ้านสวัสดิการกองพลรบพิเศษที่หนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้ทางเทศบาลตำบลโคกตูมได้เคยมีคำสั่งให้มีการรื้อถอนรั้วลวดหนามหมู่บ้านแห่งนี้มาแล้วครั้งหนึ่งจนมีตัวแทนชาวบ้านได้ไปร้องเรียนกับศาลปกครองให้ออกคำสั่งคุ้มครองและให้ฟ้องหน่วยงานที่ออกคำสั่งโดยปฏิบัติมิชอบ หลังจากนั้นวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ก็ได้มีคำสั่งจากศาลปกครองให้ทางเทศบาลตำบลโคกตูมได้ชี้แจงกรณีชาวบ้านได้คัดค้านการสั่งรื้อรั้วลวดหนามแนวเขตหมู่บ้านภายใน สิบ วันนับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป เพื่อมีการพิจารณาตามคำสั่งที่ชาวบ้านร้องคุ้มครองด้วยหรือไม่ ส่วนแนวรั้วจะยังไม่มีการรื้อแต่อย่างใด ด้านพันตรีกมลทธานทธนานทองประธานคณะกรรมการชุมชนบ้านได้กล่าวว่า หลังจากที่ได้ทำความเข้าใจและชี้แจงทางชุมชนเข้าใจทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลโคกตูมก็ได้ยกเลิกการรื้อถอนและเดินทางกลับทางชาวบ้านชุมชนพอใจและสามารถคัดค้านให้ทางเจ้าหน้าที่ยุติก่อนที่จะแยกย้ายกลับบ้านและรอฟังคำสั่งจากศาลปกครองจะมีคำสั่งอย่างไรแต่ชาวบ้านก็ยังยืนยันว่าจะไม่ยอมให้มีการรื้อถอนรั้วลวดหนามออกเป็นเด็ดขาด เพราะหากรื้อรั้วลวดหนามออกแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือ ความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของชุมชนซึ่งตั้งแต่สร้างหมู่บ้านแห่งนี้มากว่า ยี่สิบ ปีอยู่กันมาอย่างมีความสุขดูแลชุมชนและบริหารชุมชนด้วยตนเองมาไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาช่วยเหลือแต่อย่างใด อยู่ๆจะมีนายทุนเข้ามาสร้างหมู่บ้านจัดสรรขายเอาประโยชน์ส่วนตัวแต่สร้างปัญหาและความเดือดร้อนให้ชุมชนทำให้ชุมชนเป็นชุมชนอกแตก
นึง ก็คือถูกต้องโดยพฤตินัย แก่นั้นไม่ใช่แก่มะพร้าวเท่ามะละกอนะครับ เขามีความรู้มีความเข้าใจรับใช้ชาติมันก็เยอะ ทุกคนผ่านสมรภูมิมาแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อผมนะ ไล่ตั้งแต่ผมนะ
เราปกป้องชาติบ้านเมืองมาสามสิบสี่สิบปี แต่ปกป้องชุมชนเราแค่
ตอนก่อนที่ขึ้นบอกเขาบอกอย่างเงี้ย เป็นแบบบ้านนอกคือมันใจมา พอห้ามมันขึ้นเนี่ย
อ่า เข้มแข็งหน่อย
คนเดินมันไม่ค่อยเข้มแข็ง
<laughs>
บายใจทั้งสองฝ่ายนะครับ อ่า มีหนักอกหนักใจอะไร ชาวบ้านก็จะได้รับรู้ แล้วชาวบ้านหนักอกหนักใจเรื่องอะไร ชาวบ้านก็จะ นะ ปิดบังนะปิดปิดกั้นนะครับแต่เขาจะเข้าก็ให้เขาเข้านะครับ เพราะไอ้ทางเนี่ย ตะแกรงฝาท่อหายไปยี่สิบเอ็ดฝานะครับเพราะเราไม่มีไอ้รปภเนี่ย ทีนี้ถ้าออกเข้าได้เนี่ยรปภก็ต้องเลิกจ้างแล้วเราจะอยู่กันยังไง
ตกใจหัว
ตอนนี้นะฮะเจ้าหน้าที่เทศบาล
เป็นการทหารที่เกษียณมาแล้ว นะครับได้อุทิศตนในการปกป้องชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์มาเป็นเวลานานนะครับสามสิบปีสี่สิบปี
ไม่ไม่ไม่รู้มันไปกลางวันกลางคืนบางบ้านเขาไม่ได้อยู่บ้านเขาเอารถเขาจอดไว้ แต่แต่แต่บ้านเนี้ยมีคนเห็นแต่ก่อนเขามีของเก่าแขวนใช่ไหม
ครับ
แขวนโชว์อ่ะ แล้วเขากระโดดข้ามรั้วเนี่ย รั้วเก่ามันมีอยู่แล้วค่ะแต่มัน
เขตเนี่ย เนี่ย
ธรรมดานี่รั้วนี่จะอยู่ข้างในเสาไฟนะคะตอนนี้ให้มาย้ายพอดีเสมอเสาไฟเมื่อก่อนนี่อยู่ในเสาไฟ รั้วเนี่ย เมื่อก่อนนี่อยู่ข้างในเสาไฟรั้ว
เขาบอกให้เราลื้อ
เขาจะทำไมมันอยู่ในที่เราอยู่แล้ว
เขาจะเข้าออก
มันไม่มันไม่เกี่ยว
เขตรอยต่อของหมู่บ้าน เขตรอยต่อของหมู่บ้านเราไม่ได้รุกรานของใคร
เอาเราไม่ยอมเราไม่ยอมให้รื้อรั้วเราไม่ยอม
ไม่ยอม
ขวางนะครับไม่ได้มาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่หรือว่าเจ้าพนักงาน นะครับแต่ก็อยากจะ ให้ผู้สันนะครับภัยพยันตรายต่างๆให้กับชุมชนของเรา นะครับก็ขอฝากเจ้าหน้าที่ชาติ นะครับศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับอยู่กันมาก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว นะครับแต่ก็จะมาได้รับความเดือดร้อน
แบบว่า ทาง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 ประชาชนขัดขวาง
ไม่ไม่ใช่
ถูกต้องครับ
คือ
คือ
มามาร้องขอมาร้องขอไม่ใช่ขัดขวางอ่ะมาร้องขอมาร้องขออย่าเพิ่งรื้อ
อ่า อ่า
ไม่ขัดขวางเข้าได้ฮะเข้าได้
คือคือเรียนก่อนว่าพวกพวกผมไม่สามารถที่จะมาขัดขวางเจ้าหน้าที่
ขอบคุณมาก
รอคำสั่งศาลนะครับ ขอบคุณมากครับ
จากนั้นเทศบาลก็จะรวบรวมหลักฐานไปยื่น ต่อศาลปกครองภายในประมาณแปดวันนั่นไงเนาะ จำไม่ได้แล้วคนแก่ แล้ว ต่อจากนั้นศาลปกครองก็จะได้พิจารณา นะทางคำร้องของเราด้วยคำร้องของเทศบาลด้วย และคงจะได้สั่งการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็ให้รอหลังจาก ท่านปลัดอำเภอเมืองลพบุรีได้ชี้แจงให้เราทราบถึงขบวนการดำเนินการต่างๆแล้ว ก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะครับเราจะเป็นปกติขึ้น เนื่องจากตอนแรกๆที่ไม่มีเรื่องเอ่อไม่มีข่าวอะไรต่างๆเนี่ยเราก็อยู่ปกติดีแต่ตอนหลังเนี่ยก็ มีเรื่องรื้อรั้วเนี่ยมาทำให้เราเดือดร้อนเพราะถ้ารื้อแล้วก็ เราจะไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ถ้ารื้อตรงนี้ได้นะไอ้ความยาวหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเมตรเนี่ย ซอยสองซอยสามซอยสี่ที่ที่ดินของเอกชนติดอยู่นะ เขาก็คงจะขอร้องให้เปิดด้วย ทีนี้เราจะอยู่กันอย่างไรครับ ถ้าเรา ได้เอ่อเขาเปิดได้ทุกช่องทางนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าไม่มีรปภนะครับ เราก็จะแย่เพราะ เมื่อปีห้าหกต่อหกศูนย์เนี่ย ไอ้ตะแกรงฝาท่อนะครับยี่สิบเอ็ดฝาหายภายในคืนเดียวนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีรปภตอนนี้เราจ้างรปภมาแล้วมาช่วยดูแล สาธารณประโยชน์ของเราแล้วก็หมู่บ้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินก็สบายใจขึ้นครับในตอนนี้เนื่องจากศาลปกครองท่านได้รับพิจารณาและรับจะดำเนินการให้นะครับ คงมีคำชี้แจงแค่นี้แหละครับ
แล้วก็มีการพูดคุยแล้วก็ดำเนินการอย่างไรต่อนะครับครับผมครับ
ครับก็ผมนายสนธยาภัยภูธรนะครับปลัดอำเภอเมืองลพบุรีนะครับได้รับมอบหมายจากท่านว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้งแก้วนายอำเภอเมืองลพบุรีนะครับให้เข้ามาดูกรณีที่เทศบาลตำบลโคกตูมนะครับได้มีคำสั่งให้ รื้อรั้วนะครับที่ตั้งอยู่ติด ถนนสาธารณะนะครับในพื้นที่หมู่บ้านพลรพสนะครับตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยตรงนี้เทศบาลนะครับเคยได้มีคำสั่งให้รื้อถอนรั้วไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับก็เข้ามาแต่ว่าได้ครั้งที่แล้วเนี่ยหมู่บ้านชาวตัวแทนชาวบ้านเนี่ยก็ได้ไปร้องศาลปกครองนะครับให้ออกคำสั่งคุ้มครองรวมถึงฟ้อง หน่วยงานนะครับที่ปฏิบัติไม่ชอบต่างๆเนี่ยครับก็ระหว่างระหว่างที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากคราวที่แล้วนะครับเทศบาลก็ได้มีคำสั่งให้รื้อเป็นรอบที่สองนะครับแต่ด้วยศาลปกครองนะครับได้มีคำสั่งมาที่เทศบาลนะครับเมื่อวานเมื่อวันที่สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับว่าให้เทศบาลเนี่ยเข้าไปชี้แจงนะครับรายละเอียดกรณีที่พี่น้องชาวบ้านได้ได้คัดค้านนะครับการรื้อถอนรั้วในหมู่บ้านพลรพสนะครับซึ่ง เทศบาลเนี่ยมีระยะเวลาในการทำคำชี้แจงเนี่ย สิบวันนะครับนับตั้งแต่วันที่สามสิบพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับซึ่งหลังหลังจากนี้เทศบาลโคกตูมได้ไปชี้แจชี้แจงที่ศาลปกครองแล้วเนี่ยศาลท่านก็จะพิจารณาว่าจะ คุ้มครองนะครับมีคำสั่งคุ้มครองตามที่ชาวบ้านร้องขอหรือไม่นะครับซึ่งในกระบวนการหลังหลังต่อจากนี้ไปนะครับเทศบาลก็ จะทำคำชี้แจงและหลังจากนั้นเราก็จะรอศาลปกครองนะครับว่าท่านจะตัดสินให้ดำเนินการอย่างไรนะครับซึ่ง แนวรั้วเนี่ยก็ยังไม่ไม่มีการรื้อถอนนะครับจนกว่าที่ศาลท่านจะมีคำตัดสินครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีนะคะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว คุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ